ทำอะไรผิดก็เราครับผมทำอะไรผิด ทำอะไรผิด อ๋อ ครับผม มีอะไรนะอันนี้กล่องไหน
อยู่ในห้องนอนครับ
อ่ะ โอเคมามาผมฝากด้วยนะ
ข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มีไม่มีอะไรครับลองเข้าไปดูข้างข้างข้างหลังก่อสร้างอยู่ครับ
อันนี้เครื่องอะไร
เครื่องอบ
เข้าไป เลิกเลิกพัก ไม่พอนะเนี่ย รถกระบะคันเดียวไม่พอนะเนี่ย
อันนี้แหละแกเครื่องทำไม
เป็นฟิลเตอร์ครับเอาไว้แบบกรอง
ต้องยืน
เราเริ่มทำมานานยัง
ประมาณปีหนึ่งครับผม
เรารู้ไหมว่าไอเห็ดตัวเนี้ยมันเป็นสารเสพติด
ก็หลักๆก็อยากให้แบบคนใช้แบบได้ประโยชน์อะไรเงี้ยครับเพราะบางบางคนก็มีเคสที่แบบ รักษาโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยมาปรึกษาผมผมก็เออก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมันก็มีแบบเส้นบางๆกันอยู่ถ้าเราไม่ดูแลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นผลร้ายแรงที่แบบหลอนประสาทอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบต้องมีประสบการณ์ครับ
เอาแล้ว
มันก็เลยอาจจะเป็นโทษประเภทห้า
เออแล้วกลุ่มกลุ่มลูกค้าเราส่วนใหญ่เราส่งใครอะ
ผมก็ส่งลูกค้าทั่วไปครับเพราะผมก็ผมไม่ค่อยมีลูกค้าแบบงานงานเกาะงานบาร์อะไรเงี้ยประจำ
แล้วเราสั่งซื้อยังไงเขาสั่งซื้อเราไง
ก็สั่งในทวิตเตอร์ครับผม ครับ
ขายแพงไหม
ก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ
ต่อ
ต่อกรัมครับ
หนึ่งกรัม
ครับผม
หนึ่งน้ำหนักหนึ่งกรัมร้อยหนึ่ง
ก็ทำงานในส่วนของไอทีอะไรพวกเนี้ยแหละครับ ตอน ก่อนที่จะมาปลูกเห็ดเนี่ยครับ ประมาณปีหกห้าหกสี่ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถึงแบบตอนนั้นผมก็ใช้เพราะว่า แบบ มันไอทีมันต้องแบบเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยมันต้อง create อะไรเงี้ยผมก็แบบหาใน Google อะไรเงี้ยว่าแบบ มีแบบตัวไหนอะไรเงี้ยที่แบบช่วยเปิดประสาทอะไรเงี้ยเพิ่ม
อืม
เปิดประสาทในส่วนสมองอะไรเงี้ยทำให้แบบมีความคิดอะไรเงี้ย
อืม
ครีเอทีฟมากขึ้นเลย